สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่รายการ BLS Idea นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเอ่อทีม Global กันอีกเช่นเคยนะครับ ผมเอิร์ธนะครับวันนี้ก็มากับพี่เตยด้วยนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
วันนี้เราก็มีประเด็นมาอัปเดตนะพี่เตยเพราะว่าเป็นตัว
อืม
DR ตัวใหม่ของเรามาอีกแล้วนะครับ
ใช่อันเนี้ยกำลังจะเปิดตัวล่าสุดเร็วๆนี้เลยนะคะ
อ่า
อ่าอาจจะได้เห็นตามสื่อกันอยู่แล้วแหละนั่นก็คือตัว CATL ศูนย์หนึ่งนั่นเอง
หรือว่า CATL นะครับ ชื่อเต็มๆมันยาวนิดนึง
ใช่
Contemporary Amperex Technology นะครับ
ใช่
ซึ่งที่เราเห็นในรูปเนี่ยเป็นเหมือนแบตเตอรี่ป่ะพี่เตย
ค่ะ แบตเตอรี่แต่เป็นแบตเตอรี่แบบนี้หรือเปล่าแบบที่เราคุ้นเคยหรือเป็นแบตเตอรี่แบบอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวมาติดตามกันนะคะ
แบตเตอรี่ อ่า ไม่ใช่ถ่านไฟฉายนะ
เอออันนี้เหมือนฐานนิดนึงอะ
<laughs> ใช่ไหม
<laughs> ใช่
โอเคอ่าตัว CATL เนี่ยจริงๆเขาเป็นเรียกได้ว่าเบอร์หนึ่งแบตเตอรี่ อี วีนะครับก็คือเป็นอ่าโลกเราเนี่ยรถ
อืม
อี วี เนี่ยมันเริ่มมาใช่ไหมตัว CATL เนี่ยเขาเป็นผู้ผลิตตัวนี้แหละ
ใช่ นี่ล่าสุดพี่เพิ่งซื้อนะ
อ้าวพี่ซื้อรุ่นไหนไปฮะ
<laughs> แอบไม่บอกแต่ไม่ได้อยู่ในรายชื่อนี้เออ
อ่าไม่ได้อยู่ในชื่อโอเคคือต้องบอกว่า CATL เนี่ยลูกค้าเขาเนี่ยเยอะมากนะพี่เตยเพราะว่า
อืม
ถ้าแบรนด์โลกสิบแบรนด์เนี่ยมาเรียงกันอันดับนะเก้าแบรนด์เนี่ยเป็นลูกค้าของ
ค่ะ
CATL
โอ้โห
นะครับแล้วก็อย่างถ้าเราดู top top tier เนี่ยก็อย่างเช่นเบอร์หนึ่งก็คือ Xiaomi นะครับ Market Share เนี่ยประมาณ
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ตัว
อืม
Geely Auto เนี่ยก็มีอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกันแล้วก็แบรนด์
อืม
อี วี เบอร์หนึ่งใน ยู เอส อย่าง Tesla เนี่ยก็ยังเป็นลูกค้าของ CATL ด้วยเหมือนกันนะครับก็ต้องบอกว่าตัวธุรกิจของ
อืม
CATL เนี่ยตัวแบตเตอรี่เขาเนี่ยนะครับค่อนข้างเป็นเบอร์หนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับใน
ค่ะ
ของเขานะครับถ้าดูในแง่ของ Market Share เนี่ยนะพี่เตยเห็นปะ
อืม
ว่าปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย CATL ก็ Market Share เนี่ยตัว อี วี เนี่ยเป็นเบอร์หนึ่งที่สามสิบหกเปอร์เซ็นต์
อืม โตเรื่อยๆเลยนะคะ
แล้วก็โตเรื่อยๆเลยนะ ปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยประมาณ สามสิบหกจุดหก คือเพิ่มมาเรื่อยๆนะครับแต่จะเห็นว่าการแข่งขันในตลาดเนี่ยมันมีสูงมากนะตลาด
อืม อืม
ตัวแบตเตอรี่นะครับ
ค่ะ
ก็จะเห็นว่ามันมีทั้งหมดเนี่ยในรูปเนี้ยใน pie chart เนี่ยประมาณ สิบเอ็ด แบรนด์ นะครับแต่ว่าจะเห็นว่า
อืม
CATL เนี่ยมัน
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงินเนี่ยแล้วมันใหญ่สุดมาตลอด
ใหญ่โอเค
แล้วก็นำหน้าเบอร์สองในตลาดแบบไม่เห็นฝุ่นเลยนะครับเบอร์สองคือ
ค่ะเบอร์สองก็คือ บีวาย
ตัว บี วายดี
ดี
นะครับ
อืม
ก็แม้ว่าการแข่งขันมันจะสูงแหละ แต่ว่าไอ้ตัว CATL เนี่ยก็สามารถ gain market share ได้เรื่อยๆปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์
โห
ก็คือแซงหน้าตัว บี วาย ดี ที่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ไปแบบ
อืม
ไม่เห็นฝุ่นเลยนะครับห่างกันมากนะครับ
ห่างกันมากนะคะ โอเค อ่าแล้วทีนี้จริงๆแล้ว
อ่า
CATL เนี่ยที่เขาเป็นเบอร์หนึ่งเนี่ยเขามีแบตเตอรี่แบบเดียวไหมอย่างที่บอกเหมือนถ่านไฟฉายหรือเปล่าหรือมีหลายๆอัน
อ่า ครับ จริงๆแบตเตอรี่เนี่ยมันมีหลายประเภทครับ มันมีตั้งแต่แบตเตอรี่ที่เป็นลิเธียม
ค่ะ อืม
อ่าแล้วก็ตัวนิกเกิลอ่า
ค่ะ
ซึ่งแต่ละแบบเนี่ยต้องบอกว่าการใช้งานเนี่ยมันจะแตกต่างกันนะครับซึ่งถ้าเป็นรถ
อืม
อี วี เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นลิเธียมกับนิกเกิลเป็นหลักนะครับ
ค่ะ
ซึ่งจุดเด่นเลยที่ทำให้ตัวแบตเตอรี่ อี วี ของ CATL เนี่ยมันเป็นเบอร์หนึ่ง
อืม
ก็คือเรื่องของพี่เตยลองนึกนะว่าสมมติพี่เตยขับรถ
อืม
อี วี เนี่ยพี่เตยอยากจะได้ฟีเจอร์อะไรในแบตบ้างครับ
ค่ะ ขอให้เอ่อชาร์จไฟได้เยอะๆขับได้นานๆแล้วก็เสื่อมช้าๆ
อ่า อ่า
อืม
ซึ่งไอ้พวกนี้อยู่ในแบตของ CATL หมดเลย
โอ้ค่ะ
นะครับคำว่าแบตเตอรี่อ่ะถ้าอย่างชาร์จเร็วนะครับของเขาเนี่ยมีเทคโนโลยีเขาเรียกว่าตัว
อืม
Sensing เอ่อแบตเตอรี่อ่าซึ่งตรงนี้มันทำให้ชาร์จได้เร็ว
plus อ่า
ศูนย์ถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในแค่เวลาแค่ สิบ นาทีเท่านั้น
โอ้
คือใช้เวลาเร็วมาก
โอ้ยทุกวันนี้พี่ชาร์จเนี่ยคือแบบเป็นวันนะแต่ไฟที่บ้านนะเออชาร์จเป็นวัน
เป็นวันใช่ไหม อ่าเขามีเทคโนโลยี fast charge ให้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตัวรถยนต์ของเขาเนี่ยเขาบอกว่าตัวแบตเตอรี่เรือธงของเขาตัวชิลินแบตเตอรี่เนี่ยสามารถวิ่งได้ไกลถึง
อืม ค่ะ
หนึ่งพัน กิโลเมตร
โห
รถพี่เตยนี่เร็วสุดเอ้ยไกลสุดได้เท่าไหร่ฮะ
เยอะมากของพี่เนี่ยชาร์จสมมติเต็มร้อยนะคะสักสี่ร้อยสี่ร้อยกิโลเมตรเท่านั้นเองแล้วชาร์จเป็นวัน
ครับ สี่ร้อย อ่า ตัว อ่าชาร์จเป็นวันด้วย
<laughs> ใช่
<laughs> ต้องรู้แล้วต้องอยากรู้แล้วจะใช้แบรนด์อะไร
นาน เอ้ยบอกไม่ได้ ค่ะ
ครับก็คือต้องบอกว่าอ่าอย่างตุ๊บไอ้นี่ก็คือเรื่องของชาร์จเร็วแล้วก็วิ่งไกลใช่ไหมครับสุดท้ายคือเรื่องของทนทาน
อืม อืม อืม
ทนทานเนี่ยตัว CATL เนี่ยแบตเขาเนี่ยบอกว่าใช้มา แปด ปีเนี่ยเสื่อมแค่
ค่ะ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอง
โอ้
นะครับก็ยังถือว่าเสื่อมน้อยกว่าตลาดนะโดยเฉลี่ยของตลาดเนี่ยประมาณ
ค่ะ อืม
เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า
โอเค
ก็คือเสื่อมประมาณเยอะมากนะครับสำหรับตัวในตลาดในตลาดนะครับก็ตัวนี้ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไม
อ่าค่ะ
CATL แบตเขาถึงมีประสิทธิภาพดีกว่าคู่แข่งนะครับ
อืมค่ะ
และที่มาที่ไปของเขาว่าทำไมอะไรที่ทำให้เขาเป็นโนหนึ่งในตลาดได้นานขนาดนี้
เออโนหนึ่ง
โนหนึ่งเลยนะครับ
ยืนหนึ่งเลยนะค่ะ
ก็คือเขามีศูนย์ อาร์ แอนด์ ดี Center นะครับหรือว่าศูนย์เรียกวิจัยและพัฒนานะครับซึ่งกระจายทั่วโลกเลยพี่เตย
ค่ะ อืม
มีถึง หก แห่งนะครับก็จะมีตั้งแต่จีนมีเยอรมันแล้วก็มีญี่ปุ่นด้วยนะครับ
ค่ะ โอ้
และข้อดีของการที่มันมีศูนย์กระจายทั่วโลกคืออะไรไหมพี่เตยคือเขาสามารถไป
ค่ะ
get know how พวกเทคโนโลยีเนี่ยจากแต่ละประเทศได้แตกต่างกันนะครับก็อย่างถ้าเป็นญี่ปุ่นเนี่ยเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมันก็จะดีมากๆใช่ไหมครับอย่างจีนเนี่ยก็จะได้ถึงต้นทุนถูกพวกนี้นะครับมันก็เลยทำให้เขาเนี่ยคงความเป็นโนหนึ่งในตลาดได้มาอย่างยาวนานเลยสำหรับ
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
CATL นะครับ
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของต้นทุนที่เราพูดถึงแล้วเทคโนโลยีเขาดีมากมากๆเลยนะครับทีนี้ถ้าเทคโนโลยีมันดีแล้วเนี่ยแล้วต้นทุนมันต่ำด้วยเนี่ยโอ้โหกลายเป็นว่า plus เลยนะพี่เพราะว่า
อืม ค่ะ อืม อืม
ของดีสุดในตลาดขายได้ถูกสุดในตลาดนะครับซึ่งต้องบอกว่าตัว
อ่า
CATL เนี่ยเขาได้ทั้งสองอย่างนี้เลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับ
ค่ะ
CATL เขาอยู่ในจีนถูกไหมครับเพราะฉะนั้นพวกแบตเตอรี่หรือว่า
อืม
วัตถุดิบต่างๆเนี่ยมันผลิตในจีน
ค่ะ
นะครับซึ่งในจีนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนิกเกิลลิเธียมเนี่ยต้นทุนถูกมากนะครับเพราะมันหลักๆมันอยู่ในจีนถูกไหมฮะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ต้องบอกว่าตัว CATL เนี่ยเขาควบคุม supply chain ของตัวเองด้วย
อืม
ก็คือมีเหมืองแร่ลิเธียมเป็นของตัวเอง
ขุดเองขุดเองเลย
อ่าขุดเองเลยนะครับก็คือมีมีเหมืองเป็นของตัวเองแล้วก็มีเขาเรียกว่าไป
<laughs> ค่ะ
consortium กับคนอื่นด้วยนะครับก็เลยทำให้ตรงนี้เป็นข้อได้เปรียบนะครับของของตัว
อืม
CATL เพราะว่าต้องบอกว่าตัวแบตเตอรี่เนี่ยต้นทุน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตัว material cost นะครับหรือพวกลิเธียมพวกนี้นะครับมันคิดเป็นสัดส่วนถึงประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย
โอ
ก็คือสัด้ส่วนใหญ่ๆเลยนะครับก็ว่าได้ทำให้พอเขา
อืม
ควบคุมตรง supply chain ตรงนี้ได้เนี่ยเขาก็ทำให้ต้นทุนของแบตเขาเนี่ยมันต่ำกว่าคู่แข่ง
อืม
แล้วก็ได้เรื่องของ economy of scale ด้วยเพราะเป็นเบอร์หนึ่งในตลาดไงขายได้มากสุดนะครับสายป่านยาวสุดสำหรับตัว
อืม ค่ะ
CATL
โอเค นอกจากที่ทางเอิร์ธเนี่ยเล่าให้ฟังมาแล้วเนี่ยทางเทคโนโลยีที่แข็งแกร่งของเขาใช่ไหมแถมยังเรื่องของ supply chain ด้วยเนี่ยจริงๆแล้วในเรื่องของตลาด อี วี เนี่ยที่มีเทรนด์ในการเติบโตเนี่ยถ้าดูจากกราฟเนี่ยจะเห็นได้ว่าช่วงสัก ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยโหโตแบบบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะ
โห
อะไรมันจะขนาดนั้นอ่ะ
โตขนาดนี้นี่ผมไปหา
ใช่
หายากนะหุ้นไทยนี่ไม่แทบไม่มีนะพี่เตยอุตสาหกรรมในที่โตปีละห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย
หายาก ใช่ สิบเปอร์เซ็นต์ถูกแถมคาดการไปข้างหน้าเนี่ยก็โตอีกประมาณสักอยู่ที่ประมาณ
นะครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปีเลยด้วยซ้ำ
อ่ะก็ไม่น่าเกลียดคือฐานมันใหญ่แล้วมันก็จะอาจจะต้องโตชะลอหน่อยแต่ก็ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่ก็ถือว่าเยอะมากเยอะมากนะครับ
ใช่ ถูก เยอะใช่จะหาธุรกิจอะไรแบบนี้ซึ่งจริงๆอันนี้อันนี้มันเป็นภาพของ อี วี Sales ทั่วโลกนะคะอาจจะไม่ใช่ตลาดตัวแบตเตอรี่โดยตรงแต่ก็อย่างที่เอิร์ธเล่าให้ฟังตั้งแต่ตอนต้นเนี่ย top สิบ Market Share ของแบรนด์รถ อี วี เนี่ยเก้าในสิบเนี่ยใช้ตัว CATL
อืม
ทั้งหมดเลยเนาะยกเว้นแค่ตัวแรกตัวเดียวที่เป็น
อืม
บี วาย ดี ที่เราก็คุยกันอยู่ว่ามันเป็นเบอร์สองเนาะ
อ่ะเขามี อ่าแล้วก็เขามีธุรกิจของตัวเองที่เป็นแบตอยู่แล้วด้วยก็เลยไม่ได้มาใช้
อ่า ใช่แต่เขาอ่ะก็อย่าง บี วาย ดี เนี่ยเขาก็ไม่ได้เป็น pure play battery player company แบบนั้นเพราะว่าเขาก็ขายรถด้วยอย่างที่เรารู้กัน
อืม อืม อ่า
อ่าแต่ว่า
ก็คือเรื่องของการโฟกัสมันต่างกันถ้าอย่าง
ใช่
CATL เนี่ยมันโฟกัสที่แบตเขามีทุนไป่ใน
ใช
อาร์ แอนด์ ดี เนี่ยฉีดได้แบตเต็มที่ใช่ไหมครับอืม
ถูก ใช่ เออเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าพอถ้ารถ อี วี เนี่ยตลาดมันโตเนี่ยคนที่ขายแบตเตอรี่ที่เป็น component สำคัญในรถ อี วีเนี่ยก็ต้องโตตามไปด้วยเพราะฉะนั้น
อืม
CATL ยังไงก็มาแน่นอนอันเนี้ยเราก็สามารถพูดได้เลยว่าถ้า
อ่า
อี วี โต
ครับ
แบต อี วี ก็ต้องโตด้วย
อืมคืออาจอาจจะได้เห็นใช่ไหมว่าเขามีการพูดกันว่าเอ้ยตอนนี้
ถูกไหม
อี วี มันแข่งเดือดใช่ไหมพี่เตยแบบว่าแบรนด์รถ
อืมใช่
อี วี ในจีนเนี่ยมีแปดสิบกว่าแบรนด์คือเยอะมาก
ค่ะ อุ้ยพี่ไปนะจริงๆอะ half half อะใช้ อี วี แล้วนะในจีนนะแม้กระทั่งเอ่อรถมอเตอร์ไซค์อะคือพี่เดินเดินอยู่อะบนฟุตบาทนะเขาก็เหมือนเมืองไทยนะเขาก็วิ่งบนฟุตบาท
อืม ครับ อืม ขับบนฟุตบาทเลย
<laughs> ใช่แต่ประเด็นคือพี่เกือบโดนชนแล้วเพราะว่ารถเขาเบามากเพราะเขาใช้
<laughs> ครับ
อี วีมอเตอร์ไซค์เออ
อ่า
แล้วในส่วนของรถยนต์เนี่ยขับเนี่ยก็เป็น
อืม
อี วี เนี่ยเห็นได้เลยก็ประมาณสัก
อืม
half half ได้อะ
อืมกลายเป็นว่าตอนเนี้ย
อืม
อี วี มันแข่งกันเดือดคนก็กลายกันว่าเอ้ยไปลงทุนหุ้นหุ้น
ใช่
อี วี มันน่ากลัวหรือเปล่าไม่แปลอย่างนี้ไม่ใช่
ใช่ แถมการแข่งขันค่อนข้างสูงเนาะสำหรับแบรนด์รถ
อืม
อี วี เนี่ยทั้ง
อืม
ในเรื่องของการกดดันราคาเนาะสู้กันแข่งขันกันเรื่องราคาแต่ว่าในส่วนตลาดของแบต
ครับ
อี วี เนี่ยการกดดันราคาจะไม่ได้สูงขนาดนั้นการแข่งขันก็อาจจะไม่ได้สูงเท่ากับตลาดรถ
อืม อืม
อี วี ด้วย
ก็เลยพี่เตยมองว่าชิปมาถ้าไม่ต้องไปเล่นอย่างนั้นละมามาดูอี
ค่ะ ใช่เราก็เกาะเทรนด์
วี เอ้ยมาอ่า
อีวี เนาะแต่เรามาที่แบตเออ
อ่ามาเล่นแบตดีกว่าอ่า good point ครับ
น่าสนใจ
โอเค
ค่ะ
แล้วทีนี้เป็น value value chain นี่มีอะไรบ้างครับพี่ๆถ้าเป็นอี
ค่ะ
วี เนี่ยเผื่อคนยังไม่รู้จัก
ก็เออคนเนี่ยจะรู้จักกันเยอะก็คือในส่วนของ downstream เนาะก็คือ vehicle manufacturing ก็คือคนที่ผลิตรถยนต์ อี วี เนาะ Tesla บี
อื ม
วาย ดี เนี่ยเรารู้จักกันดีอยู่แล้วแต่จริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของตัว
ครับ
อี วี เนี่ยมันเริ่มมาตั้งแต่ตัวการจัดหา material เลยตัว raw material นะคะแล้วก็ในส่วนของคนประกอบตัว
อืม
component ซึ่ง CATL อยู่ตรงนี้ก็คือในส่วนของแบตเตอรี่รถยนต์
อืม อืม
ถูกไหมแล้วก็พอมาที่
ครับ
downstream เสร็จปุ๊บยังมีในส่วนสุดท้ายเนี่ยอันเนี้ยพี่เพิ่งเคยได้ยิน
อืม
มาเร็วๆนี้เองนะคะในเรื่องของการ
อืม
recycle and repurposing
อืม
ซึ่งทาง CATL เนี่ยเขาก็อยู่ในจุดนี้ด้วยโดยสรุปก็คือใน value chain สี่ สี่ขั้นเนี่ย CATL อยู่ไปแล้วสองในสี่เนาะแต่ทีเนี้ยอยากอยากเข้าใจเพิ่มขึ้นอยากให้เอิร์ธอธิบายนิดนึงว่า
อืม ครับ
คำว่า recycle มันคือยังไง
ได้ได้ครับคือ
recycle แบตเหรอ
โอเคเดี๋ยวคือก่อนที่จะไปพูดเรื่องรีไซเคิลเนี่ยเดี๋ยวผมเริ่มจากตัว
อืม ค่ะ
upstream ก่อนใช่ไหมมันเริ่มจากการหาวัตถุดิบใช่ไหมพี่มันก็จะมีพวกลิเธียมนิกเกิลโคบอลต์พวกนี้ใช่ไหมครับพอได้วัตถุดิบปุ๊บก็เอามา
อ่า ใช่ อ่า อ่า แร่ธาตุ
midstream คือเรามาประกอบเป็นแบตเตอรี่
ใช่ผลิตออกมาเป็นแบตเตอรี่
อ่า อ่าแบตเตอรี่ออกมาปุ๊บก็ไปใส่ในรถใช่ไหมครับก็เป็น
อืม อ่า
downstream แล้ว
ค่ะ
ปุ๊บอ้าวรถใช้ไปเรื่อยๆมันเริ่มเสื่อมแบตเริ่มเสื่อมทีนี้ทำไงกับแบตล่ะ
อ่า อืม
เราก็เอาแบตเนี้ยมารีไซเคิลอันนี้คำถามว่ารีไซเคิลยังไงใช่ไหมครับหลักหลักการเนี่ยมันมีวิธีก็คือเขาจะเอาแบตตรงเนี้ยไปเข้ากระบวนการแยกชิ้นส่วน
อืม ยังไงอันเนี้ยสงสัย อืม อืม
มันก็จะแยกชิ้นส่วนที่เรียกได้ว่ามันยังมันยังพอใช้ได้อยู่เช่นอะไรพวกแร่ธาตุพวกนี้มัน
ค่ะ อืม
แร่ธาตุเนี่ยมันคงอยู่แล้วมันยังสามารถกลับมาใช้ซ้ำได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็จะเอาไอ้ตัวแร่ธาตุเนี้ยพวกนิกเกิลโคบอลต์ลิเธียมเนี่ยเอากลับมาใช้ใหม่
อ่าค่ะ อืม อืมเอาเอามาเหมือนแตกแล้วก็เอามาทำเป็นแบตใหม่อย่างนี้เหรออ่า
แตกอ่ะปุ๊บ ใช่ถูกต้องไอ้ไอ้แร่ธาตุพวกนี้นะครับมันก็เอากลับมาใช้ใหม่ได้นั่นเองนะครับพวกนี้มันจะใช้ได้
ค่ะ อืม โอ
ส่วนที่มัน้ใช้ไม่ได้พวกองค์ประกอบต่างๆพวกนี้ก็ทิ้งไป
อ่าโอเคค่ะ
นะครับ อ่า โอเคงั้นเดี๋ยว
ทีนี้จริงๆแล้วอ่ะเออตัว CATL อะค่ะเขาทำธุรกิจอื่นด้วยถูกไหมเมื่อกี้เราพูดถึงแบต
ใช่ใช่
อี วี อันเนี้ยเป็นหลักของเขาเลย
ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
เอ่อมาเอ่อจากเอ่อรายได้เนาะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ทีนี้เขามีธุรกิจอื่นด้วยเอ่อมีรีไซเคิลอย่างที่พูดไปแล้วจริงๆมีอะไรอีกนะ
อืม ใช่ ได้ครับก็คือจริงๆธุรกิจของ
<laughs> ค่ะ
CATL เนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือแบตใช่ไหมครับสิบหกเปอร์เซ็นต์
อืม
ของรายได้เนี่ยคือธุรกิจเขาเรียกว่า Energy Storage System หรือว่าธุรกิจกักเก็บพลังงาน
อืม ค่ะ
อ่าคำว่ากักเก็บพลังงานหลายๆคนก็คือเขาเนี่ยเขาใช้ know how ในเรื่องของการทำแบตเตอรี่ให้มันเก็บได้นานใช่ไหมครับ
ค่ะ
ในการมาจากแบตรถเนี่ยมาทำเป็นแบตทั้งเมือง
อืม
ก็คือเขาเรียกว่า
แบตทั้งเมือง
โรงงานแบตทั้งเมืองเลยก็คือพวกโรงงานโรงงานไฟฟ้าโรงงานใหญ่ๆพวกนี้ครับเขาบางทีเขาเก็บเขาเรียกไฟฟ้ามาจากโซลาร์เซลล์จากพลังงานแสงอาทิตย์ลมพวกนี้ครับ
โอเค อืม ลม อืมพลังงานสะอาดต่าง
ก็ พลังงานสะอาดต่างๆพวกนี้พวกเวลาเก็บมาปุ๊บเนี่ยบางทีแบตตรงนี้มันก็ต้องมีการเก็บพลังงานตรงนี้เอาไว้ใช่ไหมครับในรูปแบบของแบตเตอรี่ซึ่งตัวของ
ๆอืม ค่ะ
CATL เนี่ยเขาก็ทำแบตตรงนี้ด้วยเป็นก้อนใหญ่ๆเลยเป็นคล้ายๆแบบคอนเทนเนอร์อันใหญ่ๆเลยอันนึงนะครับก็สามารถเก็บแบตตรงนี้มาใช้ในช่วงที่มันไม่มีพลังงานตรงนี้คือช่วงกลางคืน
อืม ค่ะ
อ่าก็สามารถเอามาจ่ายไฟให้โรงงานได้ผลิตได้ใช่ไหมครับหรือจ่ายคืนให้กับทั้งเมืองใช้งาน
อืม อืมก็คือเป็นครัวเรือนก็ใช้ได้ด้วยโรงงานที่จะส่งต่อไปครัวเรือนก็ใช้ได้อีกอืมค่ะ
ก็ทำได้เหมือนกัน ครัวเรือนก็ใช้ได้เหมือนกัน อ่าถูกต้อง ใช่ใช่ครับก็จะเป็นธุรกิจของเขาของเขานะครับของตรงนี้ก็ต้องบอกว่าธุรกิจนี้มันเติบโตค่อนข้างดีมากๆเพราะอะไรเพราะเราเห็นว่าโลกยุคใหม่เนี่ยมันกำลังกำลังเคลื่อนเข้าสู่ยุคของ
อืม ค่ะ
Net Zero
อืม
จะเห็นว่ายุโรปใช่ไหมครับ
ค่ะ
ยู เอส ต่างๆเนี่ยเขาก็พยายามจะทำผลักดันประเทศเขาให้เป็น Net Zero ก็คือ
อ่า zero emission ใช่ไหม
ใช่ Zero Emission ก็คือพวกพลังงานไฟฟ้าจากถ่านหินเนี่ยอนาคตมันจะไม่มีละมันจะกลายเป็นพลังงานจากเรื่องของเอ่อเขาเรียกอะไร
อืม
renewable energy
อ่าโอเค
อ่าพลังงานสะอาดพวกนี้ใช่ไหมครับพวกธุรกิจแบตเตอรี่ที่มันเอามาใช้กับแบตทั้งเมืองเนี้ยมันเลยจำเป็นในอนาคตนะครับซึ่งต้องบอกว่าธุรกิจเนี้ย
ค่ะ อืม อืม
โตไวมากๆนะครับอย่างเช่นตัว
ค่ะ
อี เอส เอส Battery ที่มีการส่งมอบเนี่ยในช่วงปี สองพันยี่สิบ
อืม
ถึงปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยส่งมอบมากขึ้นโตเนี่ยประมาณถึง แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลย
โอ้โห
นะครับแล้วก็คาดว่าจะโตประมาณ
เยอะมาก
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปจนถึงปี สองพันสามสิบ เลย
แล้วในธุรกิจเนี้ยค่ะเขาก็เป็นผู้นำด้วยไหมคะ Market Share เขาก็เป็นอันดับหนึ่งอีกหรือเปล่า
ใช่ ใช่ก็สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ของโลกนี่ครับธุรกิจนี้นะครับเป็นของ
ค่ะ
CATL นะครับแล้วก็จะมีรองลงมาเป็น
อืม
บี วาย ดี นะครับก็
อืม
สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมี
ค่ะ
Tesla ที่ทำด้วย
Tesla ด้วย
Tesla ก็ประมาณหลักหน่วยนะครับไม่ได้เยอะมาก
โอเค
ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์
งั้นแสดงว่าอย่างน้อยเนี่ยสองธุรกิจหลักๆของเขาเนี่ย
ใช่
ก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ market share ทั้งคู่เลยเนาะเกือบๆเนาะแต่แต่
ใช่ จริงๆต้องบอกบอกว่าเป็น สาม ธุรกิจครับ
ค่ะ
สอง ธุรกิจแล้วจริงๆมีอีกธุรกิจหนึ่งที่เขาทำด้วย
ก็รีไซเคิลเมื่อกี้ที่เราบอกใช่ไหม
ใช่ที่เรามาคุยกันอันนี้เดี๋ยวเรามาขยายความมันนะครับ
ค่ะ
ก็อย่างตัวธุรกิจรีไซเคิลของเขาต้องบอกว่ามันคือมันเป็นอย่างนี้
ค่ะ
คือเวลาเขารีไซเคิลมาได้ใช่ไหมครับเขาก็สามารถเอาวัตถุดิบของเนี้ยของตัวเองเนี่ย
อืม
มาทำแบตของตัวเองได้
ค่ะ
อ่าแล้วมันจะอีกแบบหนึ่งคือเขารับจ้างรีไซเคิล
อ่า
คือสมมติว่าพี่เตยเป็นบริษัทรถยนต์สักแบรนด์หนึ่งแล้วกันนะครับยกยกอย่างเช่นเป็นเทสลาพี่เตยบอกว่าพี่เตยมีแบตที่มันเสื่อมแล้ว
โอเค อ่า อืมรถใช้มาสักพักแล้วเสื่อมแล้ว
อยากจะ ใช่เสื่อมแล้วอยากจะมาจ้างผมที่เป็น
ค่ะ
CATL ในการรีไซเคิลแบตเพื่อให้ได้ส่วนประกอบที่สำคัญ
อืม อืม
แล้วก็ส่งตรงนี้คืนเป็นเงินให้
อ่าโอเค
ก็ได้เหมือนกัน ทำได้เหมือนกัน ซึ่งอันนี้ก็เป็นหนึ่งในธุรกิจของเขาซึ่ง
ค่ะ ก็ค่อนข้างครบวงจรเลยนะ
ครบวงจรครับพอกลายเป็นเขามีธุรกิจอย่างเงี้ยมันกลายเป็นว่าเอ่อมันครบ loop ไงตั้งแต่ upstream ใช่ไหมครับพี่ตั้งแต่จัดหาวัตถุดิบ
อืม ใช่ตั้งแต่ raw material
raw material จนมาถึง
ขุดเอง
ขุดเอง
เออ
จนมาทำสุดท้ายเลยก็คือมันครบวงจร
ค่ะ
cycle ของธุรกิจเขาเลย
เหลืออย่างเดียวคือประกอบรถยนต์นะ
ทำอีกนะก็ไม่ต้อง <laughs> ก็จะรวยไปแล้ว
<laughs> รวยแล้วค่ะ
ครับก็อย่างข้อดีของตัวธุรกิจรีไซเคิลของเขาคือเรื่องของ recovery rate อ่า
อืม
recovery rate คือการบอกว่าไอตัวแบตเตอรี่ที่เขาเอากลับมารีไซเคิลเนี่ยมันสามารถ recover กลับมาใช้งานได้ทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ของเขาเนี่ย เก้าสิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์
โอ้โหเกือบร้อยแล้วนะ
คือตัวอันนี้คือนิกเกิลแร่นิกเกิลนะคือ
อีกนิดเดียวอะ ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย recover แร่นิกเกิลนี่ได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
อืม
นะครับแล้วก็แร่ลิเธียมเนี่ยได้ประมาณ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ก็คือมากกว่าคู่แข่งในตลาดเนี่ยพอสมควรเลยนะครับอันนี้ก็เลยเป็นจุดเด่นของเขาเลย
อืม โอ้โห
ซึ่งทำให้ธุรกิจเนี้ยเขาเลยกลายเป็นเบอร์หนึ่งในตลาดด้วยเหมือนกัน
อืม
อืมนะครับ
โอเค
อ่าโอเคเดี๋ยวเรามาดูในแง่ของเขาเรียกว่าพื้นฐานบ้างดีกว่าพี่เตย
อ่าโอเค
อยากให้พี่เตยเล่านิดนึงว่าเอ้ยตอนนี้พื้นฐานของหุ้นเป็นยังไงผมว่าหลายๆคนเห็น story แล้วว่ามันน่าสนใจยังไง
เออ
อยากให้ดูให้มาดูในแง่ของการเติบโตกำไร พีอีปัจจุบันเป็นยังไงบ้างครับ
อืม อืมอันเนี้ยก็คือง่ายๆ อันนี้เป็นภาพที่ทีมเราเอ่อจัดทำนะคะเป็นในตัวกราฟเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าอย่างเส้นสีเหลืองเป็นราคาหุ้น CATL เนาะแต่อันเนี้ยเราเอามาจาก สามศูนย์ศูนย์เจ็ดห้าศูนย์
ครับ
เอ่อในตลาดเซินเจิ้นเนาะที่ list ตั้งแต่ปี
อืม
สองพันสิบแปด นะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นในส่วนของราคาเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเอ่อ CATL ศูนย์หนึ่ง ของเราเนี่ยอ้างอิงในหุ้นฮ่องกงอ่า
อืม ฮ่องกงซึ่งมันเพิ่งไอ พี ไอ พี โอ ไป
ใช่ใหญ่ที่สุดในปี หกแปดเลยนะคะ
อ่าครับ
สี่จุดหกพันล้านเหรียญสหรัฐอืม
โอ้ ครับ
ซึ่ง ก็โอเคอันนั้นมันเพิ่ง list เมื่อวันที่ยี่สิบ
อืม
พฤษภาคมอันนี้เราก็เลยเอากราฟ
ก็เลยต้องใช้อันนี้เอากราฟของตัวในฮ่องกงมาแทน
อันนี้มาแทน เอ้ยเอาจีนมาแทน
เอ้ยในในจีนมาแทนอ่า
ใช่ใช่อ่าทีนี้เส้นสีแดงนะคะก็คือเส้นของ forward earnings นะคะซึ่ง
ครับ
ก็เป็น สิบสอง เดือนข้างหน้าเนาะคาดการณ์ก็จะเห็นได้ว่าการเติบโตเนี่ยก็มีแนวโน้มเติบโตดีอยู่แล้ว
อืม
จากความแข็งแกร่งที่เราพูดพูดกันมาเนาะจุดเด่นเขาปัจจัยบวกต่อเอ่อในส่วนของ
อืม ครับ อืม
earnings ของ
อืม
บริษัทเขาเนี่ยมันก็มีเทรนด์เติบโตดีนะคะ แล้วก็ถ้ามาดูเส้นสีฟ้านะคะที่เป็น forward พี อี เนี่ยก็จะเห็นได้ว่า สิบสอง เดือนข้างหน้าเนี่ยก็คาดการไว้อยู่ที่ประมาณ สิบห้า เท่าเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งก็ถือว่าไม่สูงเลยสำหรับบริษัทที่มีแนวโน้มการเติบโตขนาดนี้
อืม สิบห้าเท่านี่มันพอกับหุ้นไทยเลยนะแต่ว่านี่คือบอลแบตเตอรี่ระดับโลกนะครับที่ที่เทสลาจะต้องใช้เลยนะฮะ
ระดับโลกนะ <laughs> ที่หนึ่ง เออใช่
คือ พี อี สิบห้าเท่าที่ผมว่ามันถูกไปแล้วนะ
ถูก ใช่แล้วคือ สิบห้า เท่าเนี่ยก็คือต่ำกว่าค่าเฉลี่ย ห้า ปีของเขาเองด้วย
<laughs> ครับ
นะคะ แล้วก็แถมถ้าเทียบกับผู้เล่นในอุตสาหกรรมเดียวกันเนี่ยก็
อืม อืม
มีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบหก สิบเจ็ดเท่าเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
สิบห้า เท่าเนี่ยไม่สูงเลย
ไม่ได้สูงอ่ะ
โดยสรุปก็คือแนวโน้มกำไรเนี่ยก็แข็งแกร่งเนาะแถมมูลค่าเนี่ยก็ไม่ได้สูงแล้วก็น่าสนใจมากอืม
อืม ครับ ไม่ได้แพงจนเกินไป อืม คือที่ผมเห็นกราฟแล้วน่าสนใจนะพี่เตยคือเหมือนว่าไอ้ตัวเส้นเทรนด์กำไรเนี่ยมันเป็นขาขึ้นต่อเนื่องเลยเนาะ
ค่ะ อืม สวยไหม
แทบแทบไม่มีชะลอเลยมี
ความสวยของมัน
ตกนิดอ่าคือสวยมาก แล้วก็ไปพร้อมกับเส้นสีส้มด้วยคือราคาแต่ว่าผมว่าราคามันยังขึ้นได้อีกนะเพราะว่าจริงๆแล้วเทรนด์มันเห็นไหมมันปรับขึ้นใช่ไหมพี่เตย
<laughs> ค่ะ ใช่ถูก ถูก แล้วจุดมันยังไปได้อีกอ่ะอืม
ยังไปได้อีกอ่าโอเคครับ
ค่ะ
ทีนี้มาที่ตัว
ทีนี้
ดี อาร์ ของเราบ้างดีกว่า
เรามาพูดถึงตัว ดี อาร์ ของเรานะคะ อย่างที่พูดมาตั้งแต่ตอนต้นเราเนี่ยจะมีการ
อ่า อืม
ซื้อขายเริ่มซื้อขายแล้วตัว CATL ศูนย์หนึ่ง
อืม
เนี่ยนะคะที่เป็นดี
ครับ
อาร์ on หุ้น CATL หรือ Contemporary Amperex Technology เนี่ยที่เราพูดพูดกันไปเนี่ย
อืม ครับ
มันมาสู่สู่ถึงจุดนี้แล้วนะคะก็คือว่าเรากำลังจะเริ่มซื้อขายแล้วนะคะ
อ่า
ในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้เร็วมาก
คือเอาง่ายๆเอาเข้ามาในตลาดหุ้นไทยให้นักทุนไทยเนี่ยสามารถซื้อขายในสกุลเงินบาทอ่าโอเค
ใช่ ด้วยเงินบาท อืม ใช่ แล้วก็ในอัตราส่วนนะคะ หนึ่งหลักทรัพย์อ้างอิงก็คือ หนึ่ง หุ้นแม่ CATL เนี่ย ก็คือสี่ร้อยสี่สิบ
อืม
ดี อาร์ นะคะ นี่คืออัตราส่วนนะคะ
อ่า
แล้วก็อย่างที่เล่าไปในตอนต้นนะคะ ก็คือในส่วนของ CATL เนี่ยเขาก็มีธุรกิจหลากหลายแหละ หลักๆ ก็อย่างที่บอกไปแบตเตอรี่ อี วี เนาะ รายได้ generate รายได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวหุ้น CATL เอ่อ ของตัวบริษัท CATL นะคะ แล้วก็ระบบ
ครับ
อี เอส เอส Battery ที่เอิร์ธเล่าไปนะคะ
อ่า
ระบบกักเก็บพลังงานเนี่ย
ครับ
ก็เกือบ สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในส่วนของบริการ Recycle Battery อ่าอันนั้นอีกประมาณ
รีไซเคิลแบตเตอรี่อ่าแปดเปอร์เซ็นต์
แปดเปอร์เซ็นต์
อ่าโอเคครับ
นะคะ แล้วก็ในส่วนของ พี อี เอ่อ valuation เนี่ย อันนี้ก็อย่างที่บอกไป revenue growth เนี่ยยังอยู่ที่
เอ้ย
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้เยอะนะยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยโอ้โห
ใช่ อี พี เอส growth อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะในปีนี้อืม
อืมแสดงว่า margin เขายังดีอยู่ตัว
ใช
อี พี เอส growth มันเลยยังโตดีกว่ารายได้นะครับ
่ ใช่ค่ะ อ่ะ อันเนี้ยก็
แล้วก็สำคัญคือ dividend yield พี่เตยมีปันผลด้วย
สามมี
อ้าวตัวนี้มีปันผลนะ
มีด้วย มีปันผล
จ่ายด้วยนะโอเค
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากไว้ด้วยสำหรับ CATL ศูนย์หนึ่ง
อืม ครับ
นะคะ จะจดทะเบียนเร็วๆนี้แล้วนะคะยี่สิบสาม
อืม
มิถุนายนนะคะ เทรดพร้อมกันวันแรก
ครับ
นะคะ ที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เดี๋ยวก่อนจะไปเนี่ยเราขอสรุปอีกสักทีหนึ่ง
อืม
ห้า ข้อสำคัญ
ครับ
ว่าจุดเด่นของ CATL คืออะไร
อ่าข้อแรกแน่นอนมันคือเบอร์หนึ่งเรื่องแบตเตอรี่ต้นน้ำ
อืม
อี วี นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของเทรนด์การเติบโต
อืม
อี วี ที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ยแน่นอนว่า
ค่ะ
CATL ได้ประโยชน์แน่นอน
หนุน หนุนตลาดแบตด้วย
นะครับ ใช่
ใช่ค่ะแล้วนอกจากนี้ก็คือมีการเอ่อเขาทำในเรื่องของพลังงานยุคใหม่เนาะ
อ่าแล้ว อืม
ทั้งไฟฟ้าลมแสงอาทิตย์
ใช่ ใช่
อันนี้เขาก็หมดเลย
ซึ่งพวกนี้มันคืออนาคตของยุค Net Zero ที่ทุกประเทศเนี่ยสุดท้ายจะต้องเคลื่อนไปตรงนั้นอ่า
อืม ไปถึง อืม
ซึ่งตรงนี้ก็ได้ประโยชน์ด้วยเหมือนกันเพราะเขามีธุรกิจนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ และสุดท้ายก็อย่างที่พูดไปก็คือแนวแนวโน้มกำไรเนี่ยโตแกร่งแล้วก็มูลค่ายังน่าสนใจนะคะสำหรับบริษัทระดับโลกตัวนี้นะคะ
อืม ครับ ครับก็คือเทรดเมื่อไหร่พี่เตย
ยี่สิบสามมิถุนายนย้ำมากนะคะ
ยี่สิบสาม ปักหมุดรอเลยนะครับรอเลย
ปักหมุดนะคะ ซื้อที่แรกนะคะ CATL ศูนย์หนึ่ง นะคะ
อืม
ที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะ
ได้ครับก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่เตย
ประมาณนี้
นี่ครับก็ขอยังไงก็ฝากด้วยนะครับสำหรับตัว
อืม
CATL ศูนย์หนึ่งนะครับ
เสียงใช่ค่ะ
รอรอกันนะครับเทรดจะเทรดแล้ววันจันทร์นี้ใช่ไหมฮะ
วันจันทร์นี้นะคะ
วันจันทร์นี้นะครับก็ยังไงทางทีม BLS Global Investing ก็ขอลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว อี พี หน้าเราจะมีอะไรมาอัปเดตกันอีกก็เดี๋ยวรอติดตามกันอีกทีนะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ใช่ ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ